พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณเอล
สวัสดีค่ะ
เอลอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้ตายที่8แล้วค่ะ
วันนี้มีอะไรจ้าเอล
ตอนนี้เอลกำลังตั้งท้องกับผู้ชายที่กำลังเป็นเมียคนอื่นอยู่ค่ะ เป็นภรรยาคนอื่น
แฟนเราเป็นผู้ชายใช่ไหมเป็นเก้งใช่ไหม
คือเขาเป็นเกย์ใช่ไหม เขาเป็นเกย์ใช่ไหม
จะเรียกว่าเก้งไหมคือเขาเคยเช็คฮอร์โมนแล้วก็มีหน้าอกไว้ผมยาวเหมือนผู้หญิงเลยมาก่อนด้วยอะค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
แล้วเขา
แต่เพศแท้ๆเขาคือเป็นผู้ชายแล้ว
ผู้ชายค่ะ
transform มาเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ แล้วก็กลับไปเป็นผู้ชาย
แล้วทุกวันนี้เขาเลือกจะเป็นผู้ชายหรือเลือกจะเป็นผู้หญิงอยู่ฮะ
เลือกเป็นผู้ชายค่ะ
อ่าฮะ
หน้าอกยังอยู่ไหมหรือตัดทิ้งแล้ว
ยังอยู่ค่ะพี่
แต่ข้างล่างก็คือมี
ข้างล่างมีค่ะ
แล้วทำไมเราถึงบอกว่าเขาเป็นเมียคนอื่นอยู่
เขาเป็นภรรยาคนอื่น ถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้ว
เพราะว่าเขามีแฟนนะคะแล้วแฟนเขาก็เป็นผู้ชาย
อ้าวก็แปลว่าเขาก็
เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถูกปะ
ถูกต้องค่ะ น่าจะเป็นประมาณนั้น
สรุปตอนนี้เขามีแฟนสองคน
ใช่ค่ะ แต่คือเอลอ่ะไม่รู้มาก่อนว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
ใครมาก่อน
ผู้ชายคนนั้นมาก่อนอยู่
และเอลคบมากี่ปีนะ
เพิ่งไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ
อืม
อ๋อเพิ่งไม่กี่เดือนเฮ้ยแต่
แต่คุณเอลท้อง
ใช่
แต่คุณเอลท้องไง
แล้วทำไมเอลถึงตัดสินใจท้องอ่ะลั่นเหรอ
ลั่นลั่นจริงๆค่ะพี่
แล้วตอนนี้กี่เดือนแล้ว
เพิ่งจะ6 สัปดาห์ค่ะ
อ๋อ6 สัปดาห์ตั้งใจจะเอาเด็กไว้ไหมคะ
คือน้องเกิดมาแล้วก็น่าจะเก็บไว้ค่ะแต่ตอนแรกก็อารมณ์โกรธเราก็บอกเขาไปแล้วว่าเราจะไม่เก็บ
ทันทีที่รู้ว่ามีอ่ะปฏิกิริยาของความรู้สึกของเรากับความรู้สึกของเขาคือ
เขาดีใจมาก แต่เอลคือเหมือนโลกถล่มอะพี่ เพราะว่าคือเราอะเพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือน แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงาน แล้วดูเขาอะเรายังไม่รู้เลยว่าเขารักเราหรือเปล่า
คุณเอลรู้ว่าท้องนี่คือก่อนหรือหลังที่รู้ว่าเขามีผู้ชายอีกคนคะ
ก่อนค่ะ ก่อนที่จะรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว คือตอนแรกเลยอะค่ะ เอลอะรู้จักกับเขาเนี่ยผ่านแอป
ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะเขาเป็นผู้ชาย ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายนะ
ค่ะ
แล้วเราก็เจอกัน แล้วก็มี something กันมาตลอดเลย แล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแบบเขาเคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แต่เราสังเกตได้ว่าเขาจะไม่ค่อยรับสายเรากลางคืน แล้วก็ไม่ค่อยมาหาเรา เวลามี something กันอ่ะ เขาไม่เคยถอดเสื้อเลย
อ๋อเพราะเดี๋ยวมันจะเห็น
ใช่
เราก็ไม่เคยรู้เลยอ่ะ
เรา
ขอพูดตรงๆก็คือเราก็เลยไม่เคยรู้ว่าเขามีนมแบบผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ เราไม่รู้เพราะว่าหน้าอกเขามันไม่ได้ใหญ่แบบขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นหน้าอกแบบจริงๆที่ไม่ใช่มีซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันไม่สามารถยุบกลับไปเหมือนเดิมได้แล้ว
อ่า
เพราะว่าเขาน่าจะเป็นการฉีดฮอร์โมนมา ตอนที่มี something กันอยู่อ่ะเขาไม่ถอดเสื้อใช่ไหมแต่ว่าเขาอ่ะมัดเอวเป็นมัดเอวลอยอ่ะแล้วเราก็แปลกใจว่าทำไมเขามัดเอวลอยได้เร็วจังแล้วแบบมัดสวยด้วยเราก็เลยแซวเขาไปว่าเธอถ้าเราไม่โดนเธอเอาอ่ะเรานึกว่าเธอเป็นเกย์นะตอนนั้นเขาหน้าเขาก็คือแบบตกใจมากแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
แล้วทีนี้พอเราบอกเขาว่าเราตั้งครรภ์นะคะ เรื่องผู้ชายคนหนึ่งเขาพูดด้วยตัวเองหรือเราไปจับได้คะ
ค่ะ เราไปจับได้ก่อนค่ะตอนแรกอ่ะเขายังไม่ได้บอกเราว่าเขาเป็นเกย์แต่เราเขาบอกว่าเขามีอะไรสักอย่างหนึ่งจะบอกเราแล้วเขาก็หายไปเราก็เลยไปตามสืบเอาชื่อเอาอะไรเขาอย่างเงี้ยไป
ค่ะ
search บน Facebook แล้วไปเจอที่เพื่อนเขา tag มาปรากฏว่าในโปรไฟล์เพื่อนเขาอ่ะมีคลิปวิดีโอเขาตอนเขาพูดตอนเขาทำอะไรทุกอย่างอ่ะมันเป็นสาวเลยแล้วเราก็ไปรื้อดูรูปไปเจอรูปสมัยตอนที่เขาเป็นสาวด้วยซ้ำทำให้เรารู้แล้วว่าตอนนั้นเขาเป็นแต่ด้วยความที่มันเหมือนเรารักเขาไปแล้วอ่ะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นกับการที่เขาเป็นอย่างนี้ถ้าเขายังโอเคกับเรารักเราเราก็โอเคเลยมีความสัมพันธ์กันมาตลอดเรื่อยๆเลยอะค่ะทีนี้พอมันพลาดขึ้นมาจริงๆเราก็เลยบอกเขาพอบอกเขาไปเขาดีใจมากคือเขาอะพยายามจะมีน้องมาโดยตลอดอยู่แล้ว
เขาพยายามจะมีน้องมาโดยตลอดกับใคร
กับเอลเนี่ยค่ะ
ก็แสดงเขาอยากมีนะสิ
เอลคือเอลเจอเขาในแอปแล้วเอลก็สดมาโดยตลอดเลยเหรอ
ครั้งแรกไม่สดค่ะแรกๆก็ไม่สดแต่มีครั้งหนึ่งถุงมันแตกหลังจากนั้นอ่ะเราก็เลยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะก็เลยแบบมีกันมาเรื่อยๆเลยโดยที่ไม่ได้ป้องกัน
คุณเอ
เราก็ประมาท
ล
กูจะเป็นลม
ไปหมดเลยนะ
เอ อ
อืม
แต่ดูว่าเขาตั้งใจอยากมีลูกถูกไหมคะ
เขาตั้งใจมากค่ะเขาถึงขนาดจดจำว่าเอวอะไข่จะตกวันไหน
โอ้โหแล้วถ้าเรารู้แบบนี้อยู่แล้วแล้วเรายังปล่อยอ่ะก็แปลว่าเราก็พร้อมนะ
ถามว่าพร้อมไหมคือตอนนั้นอะเรียกว่าความมั่นหน้าดีกว่าเรามั่นหน้าว่าแบบเอ้ยมันเรื่องนี้คงไม่เกิดกับเราหรอกแล้วเขาก็คงไม่ได้แบบไม่น่าจะเก่งขนาดนั้นอะไรขนาดนี้เราไม่น่าจะซวยขนาดนั้นดีกว่า
เหรอ คือคิดว่าแบบเอาอะไรมามั่นว่าจะไม่ท้องอ่ะ
คือเคยเห็นมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยเขาพยายามกันมาเป็นปีๆเลยอ่ะเขาก็ยังไม่มีน้องเลยเราก็คิดว่าเออคงไม่เป็นไรเรารอประจำเดือนเรามารอบนี้เดี๋ยวเราค่อยกินยาคุมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปปรึกษาเภสัชมาจะขอกินยาคุมแล้วเขาก็ถามว่าประจำเดือนเรามาหรือยังถ้ายังไม่มารอให้ประจำเดือนรอบนี้หมดก่อนแล้วค่อยเริ่มยาคุมนะแต่มันไม่ทันค่ะมันมาแล้ว
อืม
พอรู้ว่าเขามีคนหนึ่งแล้วสถานการณ์ตอนนี้เขาจะยังไงคะเขาจะเลิกกับคนนั้นเพื่อมาอยู่กับเรากับลูก
ยังไม่รู้เลยค่ะนี่ยังให้คำตอบกันไม่ได้เลยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีน้องเข้ามาจริงๆอ่ะเขาก็ต้องเลือกลูกนั่นแหละ
ก็ตอนนี้มันก็มีขึ้นมาจริงๆแล้วไง
อืม
พอบอกเขาไปแบบนี้เหมือนที่พี่พูดเลยนะคะเขาก็บอกว่าต้องรอให้คลอดออกมาเป็นตัวเป็นตนก่อนเขาถึงจะบอกทุกคนทีเดียว
ฮะ
นี่แล้วเราเชื่อเขาอีกไหมเนี่ย
เชื่อ หนูเชื่อเขา
เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุมากกว่าหนูค่ะ29
ไม่แล้วระหว่างยังไม่คลอดมาเป็นตัวนี่คือยังไงคะเขาดูแลเขาจะไม่ดูแลหรือหนูต้องไปรับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หนูยังรู้สึกน้อยใจอยู่เขาบอกว่าเขาจะดูแลนะพี่แต่ว่าหนูต้องนอนคนเดียวทุกคืนทำอะไรทุกอย่างคนเดียวแต่ตัวเขาอ่ะจะมาแค่ตอนที่เขาซื้อของมาให้กับตอนที่เขาอ่ะจะพาเราไปโรงพยาบาลไปฝากท้องไปอะไรเงี้ยเขาจะทำแค่นั้น
แล้วเรายังไม่รู้อีกเหรอตอนเนี้ยตอนนี้รู้ตัวยัง
มันจริงๆมันมีคำตอบในใจนะพี่แต่มันเราก็มีความหวังอ่ะที่เขาจะคำว่าเราก็รักเขาไหม
เราไม่ได้รักมันไม่กี่เดือนมันคือความหลง
จริงเหรอ
เหมือนหนู
แล้วตอนนี้แบบหนูกำลังเอาชีวิตเด็กคนหนึ่งอ่ะเป็นแบบ เดิมพันอะ
ฟังดูเหมือนเขาเอาหนูเป็นคุณแม่อุ้มบุญให้ยังไม่รู้นะพูดไม่ถูก ถ้า
รู้สึกอยู่เลย
ใช่ว่าเหมือนหาผู้หญิงมาท้องให้อ่ะแล้วก็ได้คนนี้พอดีเป๊ะ
เออ
จริงเหรอยังหนูไม่อยากบอกตัวเองแบบนั้นเลยอ่ะพูดจริงไอ้จริง
จริง
เคยปรึกษาเพื่อนยัง
ตอนนี้หนูพูดกับพี่อ่ะตอนนั้นน้ำตาจะไหลละคือหนูปรึกษาใครไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่เลิกกับคนนู้นแล้วเขาจะอยู่กันแบบนี้อ่ะ
คือไม่ โอ้โหหนูก็ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วทำไงอะ
อืม
มีทางเลือกเลยอ่ะ
หนูคิด worst case ไว้เลย
จริงๆหนูคิด worst case scenario ไว้ก่อนตอนนี้เพราะตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าคือ
worst case เลยอะ
worst case ละ
คบกันไม่กี่เดือนแล้วท้องอะ
นี่
มีลูกแล้วเป็น single mom โอเคไหม
หนูไม่โอเคค่ะไม่โอเคมากๆแต่ว่าใช่
อ่ะ single mom ไม่โอเคเป็นน้อยโอเคไหม
มันก็ไม่โอเคไหมคะ
เอาง่ายๆนะก็บอกเลยบอกว่าโอเคได้เธอดีใจใช่ไหมพร้อมรับผิดชอบไหมเธอจะเป็นพ่อหรือจะเป็นสามีด้วยก็ลอง
เขาอยากเป็นแค่พ่อค่ะเท่าที่คุยกับเขาอ่ะ
อ่ะ นี่ไงแค่นี้ยังไม่ชัดเห
ก็
เอ
รอคะ
เพราะว่า
วโอ้โห
ก็คือ อาจจะว่าพอเด็กออกมาก็เลี้ยงกันทั้งคู่หรือเลวร้ายสุดเด็กออกมายกให้เขา เขาไปเลี้ยง
ยกให้เขาได้ไหม
เขาทำใจไม่ได้ค่ะคือเท่าที่คุยกันกับเขาอ่ะก็คือออกมาแล้วอ่ะต้องเลี้ยงช่วยกัน
แต่ก็คือเขาจะเป็นแค่พ่อนะ
แต่ ใช่เลี้ยงช่วยกันเป็นแค่คนเลี้ยงลูกนะ
อืม เขา
หนูตัดขอบได้ใช่ไหมหนูรู้ตัวใช่ไหมว่าเขาตอบแล้วว่าเขาจะเป็นแค่พ่อ
ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์มีเป็นสามีภรรยานะ
ไม่รู้เลยค่ะจริงๆหนูไม่กล้าตอบตัวเองมากกว่าหนูไม่กล้าตอบตัวเองอ่ะ
อ้าว แต่เขาตอบแล้วว่าเขาจะเป็นแค่พ่อใช่ไหมอ่ะย้ำ
เขาไม่ได้พูดให้มันชัดอะค่ะแต่ในสิ่งที่เขาพูดว่าถ้าเกิดลูกเกิดมาแล้วอะเขาจะทำยังไงบ้างอะมันไม่มีหนูอะพี่
อ่า
แล้วหนูไม่ถามได้ไงอ่ะ
เอลกลัวคำตอบถูกไหมไม่กล้าถามตรงๆอ่ะ
ใช่อะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่ต้องเข้าคำถามนี้ว่าแล้ววันนี้เอลจะถามอะไรพวกพี่คะ
เราที่พี่ตอบมาเมื่อกี้มันก็เหมือนเป็นอะไรที่ตอบหนูอยู่แล้วอะค่ะหนูอยากถามเขาเขารักหนูบ้างไหม
ถามพวกพี่ทำไม
ก็หนูไม่กล้าถามเขาจริงๆ
คือพี่ว่าสิ่งที่หนูเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้กับคำตอบเนี่ยน่ากลัวน้อยกับสิ่งที่หนูกำลังรับมือในชีวิตจริงซะอีกอะเรื่องออกปะหนูไม่น่ากลัวตรงนี้กับสิ่งที่หนูเจอตรงนั้นแล้วอะ
คำตอบตรงนี้มันเบามากเลยนะเอลไม่ต้องกลัวเลยเพราะชีวิตจริงเอลน่ากลัวกว่านี้อีก
ใช่พี่หมายถึงแบบนั้นเลยแล้วคำตอบนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันแล้วอะตอนนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราต้องตั้งสติด้วยตัวของเราเองละ
คือ
คือ
เราไม่รู้จะบอกกับที่บ้านเรายังไงคือที่บ้านหนูแอนตี้เพศที่สามแบบมากๆแล้วถ้าเขารู้ว่าหนูเป็นแบบนี้แล้ว
No no no
เกิดยังไงขึ้น
ถ้าถามพี่นะเรื่องที่บ้านน่าจะเป็นเรื่องที่สำหรับพี่อ่านนะพี่รู้ว่าเรื่องที่บ้าน
อืม
มันคงใหญ่สำหรับหนูแต่พี่เชื่อว่าในที่สุดบ้านคือบ้านเอาเรื่องของเราให้จบก่อนเอาทีละอันอย่าเอาทุกอย่างมากองรวมกัน
คิดว่าตอนนี้ควรจะต้องดูว่าถ้าเอลจะมีน้องคนเนี้ยจะยังไงต่อเราจะเลือกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเราจะ อยู่กับเขาแล้วยอมเป็นแค่แม่หรือจะยกให้เขาเหมือนว่าต้องเอา
มันมี3ทางแค่นั้นแหละ
ใช่
เอลมีอาชีพไหม
ค่ะ มีค่ะก็คือมั่นคงสามารถเลี้ยงน้องได้
ได้สบายถูกไหมถ้าสมมติว่าต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งสติกอบโกยทุกอย่างขึ้นมาแล้วยืนขึ้นมาได้แล้วเนี่ยถ้าเราตัดสินใจจะเก็บไว้แล้วเอาคนเดียวเราเอาอยู่ไหม
สบายค่ะ ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่ได้แต่น้องอาจจะไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดขนาดนั้น
แต่อย่างน้อยการเงินหนูมีชีวิตรอดได้ใช่ไหม
รอดได้ค่ะ
ที่ถามอีกครั้งหนึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเอาไหม
ค่ะ คือถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆก็ต้องเป็นได้แต่คือหนูอยากมีเขาในชีวิตอะ
เอางี้การเอาน้องออกไม่เป็นทางเลือกสำหรับเอลใช่ไหมไม่ได้อยู่ในทางเลือกใช่ไหม
มันก็มีคิดบ้างอะพี่
เอาออกกี่เปอร์เซ็นต์เก็บไว้กี่เปอร์เซ็นต์จะได้แนะนำให้ถูก
40กับ60ค่ะ
ใกล้
ก็ไม่ได้
มันก็
เคียง
ชาร์ปมากนะ
ใช่ก็คือ
40 คือเอาออกถูกไหม
ใช่ค่ะ
มีเขาในชีวิตนี่คือมีผู้ชายถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มีเขาแบบแฟนใช่ไหมคะ
ไม่อยากให้มีแฟนเขาอะ
อืม
คือข้อเสนอมันยาก
มันทำใช่เพราะว่ามัน
แล้วเขาก็ชัดเจนมากคือเขาอาจจะแบบมีเอวแค่ 10% 90% คือไม่มีอ่ะ
ทุกวันนี้7วันเขาอยู่กับเรากี่วัน
2 วันค่ะ
และที่เหลือ5วันเขาบอกเราว่าเขาไปอยู่ไหน
หนูรู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอดเขาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
แล้วฝั่งนู้นเขารู้ไหมว่ามีเรา
ไม่รู้ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ มีปัญญาที่จะเลี้ยงดูชีวิตตัวเองและชีวิตเราและลูกไหมหรือเขาอยู่ในภาวะพึ่งพาผู้ชายอีกคนนึง
มี เขารวยกว่าหนูค่ะแล้วเขาก็เป็น partner กันกับผู้ชายคนหนึ่งเปิดร้าน
หนูว่านางเลี้ยงเด็กได้
นางเลี้ยงเด็กได้
ใช่
ใช่แต่ว่า
นางจะเอาเด็ก
สมการตอนนี้คนที่ไม่ happy สุดคือเอลเพราะว่าถ้าเป็นแค่คนตั้งท้องอ่ะ
เอลเป็นคนตั้งท้อง
แล้วยกให้เขาเอลก็ไม่โอเคอีก
ไม่ค่ะ
คือผู้หญิงคนอื่นอาจจะโอเคตรงที่ว่าเอาวะสุดท้ายถ้ากูในเมื่อมันไม่ได้แล้วอ่ะกูก็คลอดแล้วกูเอาไปเลี้ยง ดีกว่ากูต้องมาเลี้ยงเองใช่
ก็มึงก็ไม่ต้องคลอดสิ
ถ้าสมมติมันงงนะเอลบางทีเอลต้องเขียนนะนี่พี่พูดจริงนะทางเลือกคือ1 2 3 4เราจะตัดง่ายมากเลยและในที่สุดมันจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ทางเองที่เราต้องตัดสิน
ใช่ มันต้องเอาทางที่เรา
ทีเนี้ย
ใจ
โอเคอ่ะ
พอเอลไม่เขียนอะเอลนึกเลยลอยปุ๊บเอลปัดทิ้งเลย
แล้วจะงงว่าเอ๊ะไอ้แบบนู้นไม่ได้เหรออ่ะแบบนี้จริงๆมันมีอยู่ไม่กี่แบบละเอล
อืม
ทาง
ต้องตั้งสติก่อนนะตอนนี้นะแล้วพอตั้งสติได้แล้วเราต้องกล้าหาญละถ้าเราตั้งใจว่าเราจะเป็นแม่นะคือถ้ายังอยากจะถามเขาก็ถามมันจะได้แล้วใจเข้าใจป่ะมันจะได้ไม่คาใจเราให้มันจบ
ค่ะ
ชัดๆแล้วไม่หลอกตัวเองแล้วนะ การไม่ตอบก็คือคำตอบอย่างหนึ่งนะหรือการที่เขาเลี่ยงบางคำตอบก็คือการตอบอย่างหนึ่ง
เขาตอบแล้ว
ใช่เพราะถ้าเขาเลือกเรา เขาจะเลือกเราเ
เขาจำใช่เขา
เขา
ข้าใจไหม
ก็จะ
จะพูดเลย
เขาจะไม่แต่
action มันก็จะต้องเห็นว่าเขาเลือกเรา
แล้วคนที่อยากมีลูกมากๆอ่ะเวลาอยู่กับเอลจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะเขาจะดีเลยนะ
ใช่ แล้วหนูคือคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคนที่มีลูกเขาอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีลูกแล้วอ่ะเขายังไม่ได้ดีขนาดนั้นยังไม่ได้ดูรักเราขนาดนั้นอ่ะแปลว่ามันก็ชัดเจนแล้วนะ
เออนึกออกไหม
คือถ้าเขาจะมานะถูกต้องตามหลักเขาทำเลยมาไม่แนะนำกับครอบครัวกันนะโอเคหลังจากนั้นกำหนดวันนะครับเราคุยกันให้จบแล้ว บอกครอบครัวแต่งงานไม่ต้องจัดใหญ่ก็ได้อย่างน้อยภายในหรืออะไรยังไงครับถ้าเราแค่เริ่มต้นคุยดูอาการปุ๊บรู้คำตอบแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วไม่หลอกตัวเองถ้าได้คุยแล้วไม่หลอกตัวเองแล้วแต่ตอนนี้เราไม่กล้าอย่างแรกคือตั้งสติแล้วรวบรวมความกล้าแล้วพี่ว่าทุกอย่างจะชัดขึ้น
ได้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้จะเก็บเด็กไว้เพื่อที่จะให้เขากลับมาใช่ไหม
ต่อรอง
อันนี้คือ
อืม
เปล่าค่ะ
ความชิบหายของเด็กเลยนะ
ไม่เนาะ
และความชิบหายของเอลด้วยนะ
อืม ค่ะก็คือเอวอะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วอะเราสามารถตัดเขาได้ไหมพอเรารู้ว่าเขาอะไม่น่าจะไม่ได้รักเราอะคิดว่าตัดได้อยู่แล้ว
อ่ะตัดได้แล้วนะ
ตัดได้ค่ะแต่ว่ามันก็อย่างที่พี่บอกแหละมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เราเคยมีเขามาโดยตลอดแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกเหมือนมันจะไม่มีอ่ะมันเลยทำใจยากแล้วอยู่ในสภาวะที่ตัวเราเองอ่ะไม่รู้จะพึ่งใคร
แล้วเดี๋ยวตอนท้องอ่ะจะมีอารมณ์ฮอร์โมนที่เหงาโดดเดี่ยวอีกนะ
จะหนัก จะอ่อนแอกว่านี้อีกนะเฮล
ใช่
ต้องการเขาสุดๆอะ
9 เดือนนะ
แล้วถ้าวันนั้นเหมือนแบบอยากให้เขาอยู่แล้วเขาไม่อยู่อะวันนั้นมันจะโอ้โหพี่ว่ามันยิ่งทรมานนะ
เอลบอกว่าเอลคุยกับใครไม่ได้เลยเอลไม่มีเพื่อนสนิทเหรอ
มีค่ะแต่เอลไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่า
แม้แต่เพื่อนสนิทเหรอ
ใช่ค่ะไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเพื่อนสนิทก็ไม่เล่าไม่มีตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนอกจากพวกพี่ตอนเนี้ย
แล้วยังไง แล้วเดี๋ยวท้องก็โตขึ้น
พี่ว่าเอลน่าจะต้องมีเพื่อนสนิทสักคนหนึ่งอ่ะ
เพื่อนคุยให้คุย
พี่ว่ามันจำเป็นนะถ้าไม่งั้นเราแบกไม่ไหวอ่ะพี่ว่า
ผู้ชายตัดไปเลยเพราะผู้ชายอ่ะเท่าที่ฟังเอลอ่ะนี่ขนาดเอลหลอกตัวเองมาเล่าให้เราฟังแล้วนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เรายังเห็นเลยว่า ผู้ชายชัดเจนในระดับหนึ่งนะว่าไม่เอาเอลแต่ลูกเนี่ยสุ่มเสี่ยงว่าเขาเอาหรือไม่เอาแต่ถ้าเขารู้สึกว่าดีใจมากที่มีลูกอ่ะเขาควรจะทำอะไรให้เรารู้สึกอุ่นใจมากกว่านี้ที่จะเก็บเด็กไว้แต่ตลอดระยะเวลาคนนี้ไม่เลยแถมยังบอกว่าให้เด็กออกมาเป็นตัวเป็นตนก่อนอ่ะถ้าก็ออกมาเป็นตัวเป็นตนมึงไม่รับได้ยังไงกูยัดเข้ารูเดิมได้หรือไง
ค่ะ
เข้าใจปะ มัน
เข้าใจค่ะ
คือชีวิตเด็กคนนึงมึงต้องวางแผน1 2 3 4ให้กับชีวิตกูและลูกแล้วฉะนั้นพี่หอมมองว่าผู้ชายคนนี้ ไอ้สิ่งที่เอลต้องการอ่ะเอลมีโอกาสไม่สมหวังสูงในการที่เขาจะกลับมารักกับเอลแล้วแม้กระทั่งการเป็นพ่อเด็กด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะไอ้คนนั้นก็คบมา7 ปีในขณะที่เอลอ่ะ 3-4 เดือนเองอ่ะ
แต่ว่าคราวนี้อยากให้เอลต้องคิดแบบรอบๆครอบๆเลยอะค่ะคิดละเอียดกับชีวิตตัวเองเลยอะกับการที่จะตัดสินใจทำอะไรจากนี้นะหมายถึงว่าโดยเฉพาะเรื่องเนี้ยเอลนึกออกไหม
ค่ะ นึกออกค่ะ
เพราะว่าเอลจะมาใช้แบบว่าตรรกะเดิมๆว่ามันไม่เป็นไรหรอกค่ะทำไปก่อนเดี๋ยวมันโอเคอย่างเงี้ยพี่ว่าบางอย่างก็เสี่ยงไปเสี่ยงไปหน่อย
ก็คิดดีๆอ่ะ
ใช่
แล้วจำเรื่องนี้เป็นบทเรียนเลยนะเอลผู้ชายที่คบในแอป 3-4 เดือนอะเราคาดหวังเอาชีวิตฝากความรักไว้กับเขามันก็ผิดแล้วอะแล้วแบบ เอลดันสดอีกอะ อันนี้อันตรายมาก
ค่ะ
เออหนูต้อง
อะ
list เนี่ยสมมติวันนี้พอคุยกับพวกพี่เสร็จ ก็ list เป็นข้อๆว่าถ้าเลือกข้อหนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่ดีกับฉันที่ร้ายกับฉันอย่างเงี้ยพี่ว่าเรา
ค่ะ
มาดูอ่ะดูข้อมูลทั้งหมดแล้วตัดสินใจอีกทีอะค่ะ
แล้วพี่บอกเลยนะว่าเลือกเพศที่3ไม่เกี่ยวเลยต่อให้เขาจะเป็นผู้หญิงหรือจะอะไรก็ตามความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราคิดกับเขาฝ่ายเดียวเรา
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้รับ
ต้องการฝ่ายเดียว
เขาไม่ได้รับผิดชอบด้วยเอาจริงๆง่ายๆเอว
แต่ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไรกับลูกนะในเรื่องของลูกอ่ะเราต้องตระหนักนะว่าการตัดสินใจนั้นมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
ทุกข้อที่หนูต้องเลือกจากเนี้ย
ไม่ว่าหนูจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวามันจะอยู่กับหนูตลอดชีวิตนะ
ไปตลอด พี่ถึงบอกว่าต้องคิดดีๆต้องคิดให้รอบคอบมากๆ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ